คือสูตรที่ผมให้นะครับ คือผมได้ใส่โชคของผมเป็นจำนวนนิดหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ บางคนก็บอกว่า ผมได้พระ บางคนก็บอกว่าผมได้มังกรสองครั้งนะครับ บางคนก็บอกว่าผมได้เวนอม หรือบางทีนะใครที่สุ่มไม่ได้คือดวงผมหมดนะครับในคลิปนะคนเอาไปเยอะเกิน คือในคลิปนะผมสุ่มได้ผลกากาคือผมเอาดวงไปใส่ในคลิปนะครับ ผมเอาโชคของผมนี่แหละ ไปใส่ในคลิปมันก็เลยสุ่มไม่ได้อะไรนะครับ คือถ้าท่านผู้ชมนะมาสุ่มเร็วๆนะอาจจะได้ไงเออบางคนอาจจะไม่ได้ไง มันหมดแล้วไง ส่วนคนที่ถามว่าเงินเก้าล้านหายไปไหนนะครับ เงินเก้าล้านในคลิปก่อนที่มีจำนวน เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เดอมันคือ อีกรหัสหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่รหัสที่ผมลงในปัจจุบันนะ และอีกอย่างนะ ผมก็เจอเรือสองลำนี่นะที่ ผมไม่ค่อยเห็นเลยนะ คือผมเห็นได้ไงก็ไม่รู้เดินผ่านมาก็เห็นเฉยนะสองลำนี้นะ นี่ลำคิดมากนะกับเรือเติมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโชคผมมันดีเกินนะ